True ใหม่ มีพี่ๆบอกผมพูดถึง True โดนตัดสัญญาณเลย ไม่เกี่ยว
ก็มาอยู่แถวๆนี้นะครับ เราดู
ครับ
ภาพของเขาเนี่ย sideway อยู่นานมากนะครับ
ครับ
แล้วก็การขึ้นของ True แต่ละครั้งเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องพื้นฐานนะนะครับ วันก่อนที่พูดไปก็จะมีพูดถึงเรื่องของ
ครับไม่เกี่ยว
True Wallet การปล่อยกู้อะไรเนี่ยนะฮะนะครับ เพราะฉะนั้นการขึ้นมาเนี่ยมันต้องเป็น
ครับ
story เขาเสมอนะฮะไม่ไม่ได้ขึ้นแบบธรรมดาหรอกนะเพราะสะสมอยู่นานนะครับ
อืม ครับ
แนวต้านหลักเราจะดูแถวๆนี้นะครับแปดบาทแปดสิบห้า นะครับ มันจะมาชนไอ้ตรง
อ้าวนี่ชนอีก
neck neckline เนี่ยที่ที่มันหลุดเนี่ยนะครับ คืออย่างน้อยมันต้องปรับฐานแหละนะครับ แต่การขึ้นของ time frame นั้นที่เป็นขาขึ้นแบบเนี้ยนะฮะ
ครับ
มันก็เหมือนกับแถวๆเนี้ยเห็นไหมฮะ มันทำคล้ายๆกันเห็นไหม
อ่าอ่าอ่าครับพี่
ทำคล้ายๆกันว่าแล้วมันจะเบรกขึ้นไปไหมไงใช่ไหม อ่าเพราะฉะนั้นใครมีอยู่ก็มันก็อาจจะมีลุ้นนะครับ
อืม
อันนี้ไม่ถึงว่า ดูดูเงี้ยเพราะหุ้นมันปรับฐานนานมากใช่ไหมครับ แล้วก็มีก่อนหน้านั้นก็จะมีเรื่องของการไปควบรวมอะไรเงี้ยนะครับ แต่การขึ้นเนี่ยมันจะต้องการขึ้นได้แบบนี้มันมันทุกครั้งที่เขาขึ้นมาเนี่ย
ครับ
ถ้าเราไปตรวจดูเมื่อก่อนนะฮะ มันจะเป็นเรื่อง story หมดเลยนะครับ
อืม
ก็คือมีการเพิ่มทุนนะนะครับ มีการเพิ่มทุนที่หนึ่งเพิ่มทุนครั้งที่สอง
ครับ
นะครับโดย
ครับ
China Mobile นะฮะ หลังจากนั้นก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นนะครับเพราะธุรกิจมันไม่มีอะไรใหม่ๆนะฮะ
อืม
นะครับ
ครับ
แต่การขึ้นมาลักษณะแบบจนกระทั่งถึงที่ทำเฟรมมันเป็นขาขึ้นได้ อันนี้แตกต่างกันตรงนี้มันไม่ไม่ขึ้นนะครับ อันนี้ทำเฟรมมันเป็นขาขึ้นในเดือนแรกแล้วนะฮะ
อืม
เพราะว่าล่ะมันต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงอะ
ครับ
ในในตัวโครงสร้างแหละของธุรกิจแหละนะฮะ
อืม ครับ
คงคงคงไม่ได้ไปควบรวมกับ เอ ไอ เอส นะ คงไม่ใช่นะนะฮะเป็นคู่แข่งกัน
ครับ คงไม่หรอก
แต่ทางเทคนิคเอาก่อนนะฮะอันนี้มีลุ้นนะฮะมีลุ้นถ้าเบรกนะฮะเห็นเราเห็นเนี่ย
ครับ
มันเป็นการสะสมแล้วก็เงินก็เข้าด้วย เวลาเราดูนะ แล้วก็มันเริ่มแบบเนี้ย
ไหนครับ
ถ้าเรามาจากข้างล่างเนี่ย อันนี้เราเราก็ ไม่ถือว่าเราก็ถือไว้นะฮะ
ครับ
ส่วนคนที่ส่วนคนที่สมมุติเดือนนี้มันเบรกนะหรือมันเริ่มเบรกแล้วเนี่ย แล้วก็จุดออกก็คือแปดบาทห้าสิบคือวิธีเล่นอ่ะเราจะไม่รู้อะไรเราเราไม่ต้องไปอยากรู้ว่ามันเรื่องอะไร
อืม
นะครับเราก็ดูแค่พฤติกรรมราคาเนี่ยของคนที่เข้ามาซื้อเนี่ยมันไม่ใช่ธรรมดาหรอกใช่ไหมเนี่ยเพราะว่าเงินมันใส่เข้ามาไงใช่ไหม
ครับ อืม
คราวนี้พอเราไปรู้เรื่องอะไรเนี่ยเราก็จะบอกเฮ้ยแล้วเรื่องนี้เป็นราคาจะไปเท่าไหร่มันก็เริ่มเริ่มไปหลงทางใช่ไหม เราก็มาตามดูซิว่าอันเนี้ยถ้ามันขึ้นเนี่ยวีคมันเป็นขึ้นหนึ่งนะ นะครับเพราะฉะนั้นมันก็คือทำ
ครับ
เอ บี ซี เนี่ยเป็นขึ้นหนึ่งละเนี่ยเป็นขึ้นหนึ่งซึ่งมันยังไม่จบในวีคเนี่ยมันยังเป็นหนึ่งอยู่
ครับ
นะครับแล้วหนึ่งเนี่ยเราก็ไปเช็คว่าไอ้ตั้งเริ่มขึ้นมาจากห้าบาทเนี่ยนะฮะมันมากี่ไซเคิลแล้วนะฮะ เราก็เขียนว่ามันทำหนึ่งมันทำสองไง นะครับ
ครับ
อันนี้มันเป็นขึ้นสามอะนะครับ คราวนี้ถ้าสามของจริงอ่ะมันจะไม่ขึ้นแบบนี้หรอกมันจะต้องแบบ ไปแรงเลยอ่ะนึกออกไหม ไอแรงอ่ะ
อืม
มันก็ break week week ตรงนี้ก็ถือว่าอ่ะถ้าเราดู ตรงนี้นะฮะ นะครับอันนี้ไม่ได้เชียร์หุ้นนะมันก็คือเบรกเหมือนกันแบบเนี้ย
ครับ
เออแล้วหุ้นที่แบบไม่ขึ้นมาเป็นปีแล้วอยู่ดีๆมาขึ้นเนี่ยไม่มีใครเอาตังค์มาแจกใครอ่ะตอบไหมครับ
อืม
นะฮะหรืออาจจะ
ครับ
พฤติกรรมเมื่อก่อนก็คือการทำราคาทุกครั้งเนี่ยมันก็มีเรื่องเกี่ยวข้องกับการแก้ไขฐานะการดำเนินงานนะฮะ
ครับ
นะครับอ่า เราไม่สนใจว่าเรื่องอะไรเราสนใจว่าเราต้องทำอะไรไง นะครับ
ครับ
ก็ลุ้นถือต่อแค่นั้นเอง นะฮะเพราะแล้วถ้าเราไปเปลี่ยนว่าเฮ้ยมันขึ้นเพราะเรื่องอะไรเนี่ยอันนี้เราจะเพี้ยนละนะครับเรารู้ว่าหลุดแปดบาทสี่สิบ
อืม
แปดบาทห้าสิบ เราออก นะฮะสำหรับคนที่ถืออยู่นะฮะ ส่วนคนที่จะเข้าเนี่ยนะฮะ การเบรกเราก็ดูว่าให้เบรกแล้วมี volume หรือเปล่านะมี volume ไหมนะฮะ นะครับแล้วก็ติดพอดีเนี่ย รอย่อก่อนไหมนะครับ
อืม อืม
นะครับคราวนี้เราเราก็ยังอยากรู้ว่าเฮ้ยจะไปเลยไหม
ยอ <laughs> ครับ
ถูกไหม ไปเลยไหมอันนี้อันนี้สิ่งที่เราต้องการรู้ก็คือว่าสิ่งที่เราต้องรู้คือว่าถ้าจะไปพรุ่งนี้ต้องไปต่อเลยฮะ
ครับ
พรุ่งนี้ไปต่อเลยถ้าของจริงอ่ะ
อืม
นะครับ ไปต่อเนี่ยเป็นสัปดาห์เลย นะครับใส่มาแล้วเนี่ยใส่แท่งเขียวมาแล้วใส่ volume มา อ่ะ volume drop ไปนิดนึงนะฮะอ่ารู้แล้วไอ้จุดออกตรงนี้นะ gap นี้ห้ามปิดนะสี่บาทแปดบาทสี่สิบ
ครับ
ก็ถือไป
ครับ
ถ้าพรุ่งนี้ไม่ขึ้นเกิดเป็นแท่งแดงก็ขายทิ้งก็แค่นั้นเอง
อืม
ทำได้แค่นั้นนะฮะ แต่ถ้าจะไปบอกว่ามันจะไปถึงนู้นถึงนี้เนี่ยนะครับมันบอกไม่ได้ไง แต่รู้ว่าอันนี้ถือ นะครับ
ครับ
อันนี้ถือนะ
มีถืออ่า
แล้วถ้าถ้าคุณเชื่อการเบรกรายสัปดาห์แบบนี้นะฮะ การเบรกรายสัปดาห์แบบนี้แปดบาทสี่สิบแค่นั้นเองคือ มันอาจจะมีลุ้นขึ้นไปข้างบนไกลๆก็ได้ใช่ไหม คือทั้งหมดมันอยู่ว่ากลยุทธ์คุณต้องทำอะไรไงมีอยู่ก็ถือไว้นะครับ
ครับ อืม
ก็ถือไว้แล้วพรุ่งนี้ก็ควรจะขึ้นเลยใครก็จะเป็นไงไม่รู้เพราะถือว่าเป็นเรื่องพิเศษส่วนตัวละ ของทรู
ทีนี้ก็ฝีมือละ
นะ อ่าแล้วก็พอรู้ว่าเรื่องอะไร ปั๊บเนี่ยมันก็ใกล้จบอ่ะ
อ่า
เออใกล้จบอ่ะแต่พี่ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรเพราะว่าถ้าอันนี้มันเป็นคลื่นหนึ่งนะครับอันนี้เป็นสองเนี่ยคลื่นสามเนี่ยมันต้องขึ้นขนาดว่า
ครับ
A B C D อ่ะสูงกว่าเดิมอ่ะนึกออกไหม
โอ
สูงกว่าเนี้ย
้
เพราะฉะนั้นเราก็รู้ว่ามันต้องขึ้นอีกเยอะอ่ะถ้ามันเป็นของจริงอ่ะมันไม่ได้ขึ้นน้อยๆอ่ะ
ครับ อืมอืมอืม
ครับนี่คือการดูเทคนิคไง นะครับว่าเฮ้ยสองมึงลงมาขนาดนี้นะเนี่ยไม่ถึงว่า
ครับ
เอ็ม เอ ซี ดี ลงมาได้ขนาดเนี้ยมึงต้องขึ้นสูงกว่าเนี้ย
อืม
ต้อง ค่าลากขึ้นไปจนค่าเฉลี่ยสูงกว่าเนี่ยแต่ถ้าแต่ถ้าไม่นั่นก็ไม่ใช่ของจริง
ดูนี้นะครับ
ของจริงพวกนี้นะครับก็ต้องขึ้นต่อเลย นะครับแต่ถ้าพวกนี้เป็นแท่งแดงไม่จริงละ เราก็มีจุด
<laughs>
จุดจุดสังเกตละนะฮะว่า
ครับ
แปดบาทสี่สิบเนี่ยถ้าหลุดก็คือจบอ่ะ
ครับ
อันนี้ถือว่า break away gap นะตรงเนี้ย
ตรงไหนครับ
เนี่ย break away gap นะเมื่อวาน
อืม
เป็น break away gap นะครับ
อืม
volume สองพันสี่ร้อย ล้านนะ volume ไม่ได้น้อยนะ
ใช่ครับ
วันนี้ volume ลดลงด้วยเป็น break away gap นะ
อืม
นะครับ คือคืองี้ถ้าภาษาเทคนิคก็บอกว่าต้องซื้อเข้าใจปะถ้าใครไม่มีต้องซื้อเพราะมันเป็นการเบรกไงเหมือนหลายๆครั้งที่มันเกิดขึ้นใน
ครับ ครับ
NVIDIA นะฮะ เราเราก็ตอนมันเบรกเราก็ไม่รู้นะ NVIDIA ตอนมันเบรกครั้งแรกถึงสามร้อยเราก็ไม่รู้ว่าว่ากำไรมันจะโตร้อยเปอร์เซ็นต์นะเราก็ไม่รู้นะ
อืม ครับ
แต่เราทำตามไปก่อนแล้วเราก็มีกลยุทธ์ว่าเราจะทำยังไง
ครับ
คือเราอยากอยากไปรู้ว่าเรื่องอะไรถ้ารู้เมื่อไหร่ก็จบอ่ะ มันเราต้องภาวนาว่ามึงจะเพิ่งบอกนะว่าเรื่องอะไรมันจะเล่นๆไปเรื่อยๆแต่เรารู้ว่าถ้าของจริงเนี่ยนะมันจะต้องขึ้นต่อไปเรื่อยๆนึกออกไหมฮะอ่าแล้วก็ห้ามหลุดแปดบาทสี่สิบคือเงื่อนไขมีแค่นี้เอง
ครับ ได้ครับพี่
เข้าใจไหมครับอ่ะประมาณนี้อ่าถูกประมาณนี้
ครับ อืมไปทีเฟกครับพี่
ทีเฟกนะครับ ทีเฟกมันก็ไม่ได้ไปไหนเพราะหุ้นมันเป็น selective นะครับที่คุยกับบอยก็คือว่ามันไม่ต้องเอาเซตไปหรอกขอเซตเนี่ยอยู่กับที่ แล้วมันก็เล่นหุ้นไปรายตัวไปตัวไหนที่มีอีเวนต์อะไรของมันมันก็เล่นไปนะฮะ เพราะฉะนั้น ทีเฟกเนี่ยมันต้องอยู่ที่เงินก้อนใหญ่นะ เราดูง่ายๆเลยครับครึ่งวันเนี่ยถ้า volume เข้ามาสักสามหมื่นล้านเนี่ย ทีเฟกขึ้น นะฮะแต่พอครึ่งวันมาสักสองหมื่นหมื่นกว่าเนี่ยไม่ไปไหนครับเพราะเงินมันไม่ได้เข้านะฮะเพราะ
ครับ
ทีเฟกจะขึ้นต้องไปหุ้นตัวใหญ่อย่างนี้เราเห็นเลยว่าอปตทขึ้น
อืม
ใช่ไหมครับก็เอาตัวใหญ่ลง
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเงินใหญ่ไม่เข้ามาเนี่ย ทีเฟกมันก็ไม่ได้ไปไหน มันก็จะยืนออกข้างของมันออกไปเจอแท่งแดงอีกแล้วเห็นไหมเจอแท่งแดงอีกแล้วนะครับ
ครับ
มันไม่ได้มีสาระอะไรเมื่อวานที่พี่บอกว่ามันก็จะขึ้นมาโซนแปดสี่เก้าใช่ไหม นะครับแล้วโซนบนถ้าจะไปชนก็คือแปดห้าเก้า แปดห้าแปดนะครับ มันยังเป็นขึ้นอยู่นะ มันยังขึ้นอยู่นะครับมันยังไม่มีแม้จะเป็นแท่งแดงแต่มันอยู่ในแนวโน้มเนี่ยนะแนวโน้มตรงเนี้ยมันก็ยังไปขึ้นอยู่นะครับ อ่าสรุปว่าเรามาจากตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แปดสองสามเนี่ย เรายัง ไปต่อได้อยู่ ครับ
อืม
แต่ถ้าจะมาแถวนี้มันก็เหมือนกับเรามาเข้ากลางทางถูกไหมฮะ เอางั้นแล้วเราก็ต้องไปฝึกว่าเฮ้ยเรารอ short ไหมกรอบบนเนี่ย แปดห้าแปดเนี่ยนะไปถึงว่าเราไปดู short แปดห้าแปดเราก็ดูตลาดไม่ใช่บอกว่าพอแปดห้าแปดแล้วคุณ short แต่ครึ่งวันเนี่ย volume ตลาดมันสามหมื่นแล้วมันบวกไปสิบจุดเงี้ย อันอันนี้คุณ short ไม่ได้นะ คือคือคือต้องมีวิชาไม่ใช่ดูแต่ตัวเลขใช่ไหมเพราะว่าไอการเทรดพวกนี้บอยไม่ใช่ซื้อหวยฮะ
ครับ
คุณชินกับการซื้อหวยใต้ดินหรือเปล่า คือคุณจะเอาแต่ตัวเลขอะตัวเลขต้องถูกตัวเลขต้องตรงอะพอคุณมาเล่นหุ้นเนี่ยตัวเลข
<laughs>
ไม่ใช่เป็นเรื่องที่คุณจะต้องเอามาเป็นสาระนะ แต่คุณมักจะชมว่าโอ้ยนักวิเคราะห์คนนี้แม่นจังตัวเลขตรงเป๊ะ
ครับพี่
ไม่ใช่นะมันซื้อหวยใต้ดินโอเคป่ะ
อืม
แต่หุ้นเนี่ยมันไม่มีราคาที่แน่นอนนะฮะแต่มันมีทิศทางเห็นไหมฮะเนี่ยมันปรับฐานมาละอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าคุณ short มันก็ไม่ถึงว่าคุณก็ต้องรู้ว่าถ้าคุณ short stop loss อยู่ที่แปดสี่เก้าอย่างเงี้ยคุณแค่นั้นไม่ได้ยากอะไรครับ
อ่า
อ่า ทองคำ
ครับ
ทองคำกลางวันก็พูดไปว่าทรงแบบเนี้ยนะฮะ นะครับสัปดาห์นี้ดูดีนะนะฮะก็คือว่ามันไม่ต่ำกว่าสองสองเจ็ดเจ็ดนะครับแสดงว่าสองสองเจ็ดเจ็ดเป็นแนวรับที่แข็งแกร่งนะฮะ ก็อยู่ที่ว่าลงไปกล้าลองเปล่า ใช่ไหม กรอบเนี้ยเราเห็นเทรนด์เห็นไหมครับพอชนบนปั๊บก็จะย่อนะครับ
ครับ อืม
อ่าย่อเพราะฉะนั้นเวลามันย่อลงไปเราก็ดูว่าเนี่ยถ้ามันเป็นลงมาขาลงมาต่ำกว่า zero line ลงมาราคาลงมานะครับ หลุดได้นะไม่ใช่ว่าหลุดไม่ได้นะฮะเนี่ยก็หลุดต่ำกว่าไอ้ไอ้สองสองแปดแปดสองสองเจ็ดห้าเลยได้นะฮะ
ครับ
นะครับก็เป็นโซนที่ที่ที่จะ long นะฮะลงมาก็จะเป็น long นะครับ ซึ่งอันนี้เราจะไม่รู้ว่าจริงๆตรงไหนนะนะครับอ่า
ครับ
แต่การปิดสิ้นวันไม่ควรต่ำกว่าสองสามศูนย์สาม
อืม
นะครับอ่าอันเนี้ยมีโอกาสนะครับที่จะขึ้นนะฮะ นะครับ ไปที่ไฮเนี่ยสองสามสี่หกนะฮะ พอสองสามสี่หกก็ไม่ถึงว่ามันเบรกสองสามสามเจ็ดใช่ไหม นะครับ
ครับ
ถ้ามันขึ้นรอบนี้มันสามารถที่จะหักกลับแล้วก็โอกาสที่จะขึ้นได้เลยนะ นะครับแต่ช่วงนี้พี่คิดว่ายังนะมันต้องใช้เวลาสัก เดือนอะไรเงี้ยนะฮะก็จะมีการ rebound นัยสำคัญพอสมควรนะฮะ เพราะนั้นมันก็คือยังเป็นการเล่นสั้นอยู่ครับเป็นเด้ง short ย่อ long ตามความสามารถของแต่ละคนนะฮะ คือคำว่า short นี่ก็ไม่ถือว่า short ใน long นะ
ครับ
short ในภาพใหญ่ที่เป็น long นะครับเพราะทองยังไงก็ ในตัวของคัฟเนี่ยที่เคยเขียนให้ดูนะฮะ ในทางทฤษฎีมันมีคนเชื่อนะฮะว่า ถ้าทองคำขึ้นในรูปแบบของคัพอะนะมันจะขึ้นถึง สามพัน นะครับ
อ่า
เนี่ยมันจะขึ้นถึง สามพัน ซึ่งมันไม่เคยผิดนะ ที่บอกกันเลยว่ามันไม่เคยผิดนะแล้วทองขึ้นไปถึง สามพัน ถ้าเรานับผลตอบแทนมาจากตรงเนี้ยนะครับ หนึ่งพันสองร้อย เนี่ยเป็นระยะเวลากี่ปีเนี่ยปีหนึ่งหกแปดปีนะผลตอบแทนมัน สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเองนะ ไม่ได้เยอะนะพี่พูดถึงทองคำแท่งนะ
ครับ
นะครับ
ครับ
เพราะงั้นคุณจะ short ยังไงก็แล้วแต่นะครับตราบใดถ้ามันไม่ได้ย้อนไอ้จุดเบรกครับของมันขึ้นมาเนี่ยนะฮะ นะครับโซนแถว สองพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง เนี่ย มันจะไปเป้าหมาย สามพัน นะ พอเข้าใจไหม อันนี้ในทางทฤษฎีนะพี่ไม่ได้บอกว่ามันต้องไปนะของพี่นะพี่ก็จะตามไปเรื่อยๆนะครับ
ครับพี่
อันที่สองก็คือการ consolidate อยู่เป็นระยะเวลาหลายๆปีอย่างเงี้ยนะฮะ เหมือนเนี้ย consolidate อยู่ตรงเนี้ยนานมากสองปีครึ่งใช่ไหม อันนี้ consolidate แปลว่าการสะสมเนี่ยนานขึ้นได้ไกลอันนี้สะสมนานนะครับนานกว่าตรงนี้นะครับ
อืม
ไปได้ไกลนะ อันนี้ขึ้นมาแล้วครับพันเหรียญนะครับ
ครับ
นะจากตรงเนี้ย ขึ้นมาตรงนี้พันเหรียญนะครับเพราะฉะนั้นการขึ้นจากตรงนี้ไปพันเหรียญเนี่ย จาก สองพัน ไป สามพัน เป็นเรื่องที่แบบว่า ผลตอบแทนแบบว่าถือทองคำแท่งผลตอบแทนเรื่องถือว่า ขาดทุนเงินเฟ้อเลยนะ
อืม
เพราะฉะนั้นการที่จะไปไปได้นะครับเพราะฉะนั้นใครจะ short อ่าพูดถึง short เนี่ยไม่ถึงเล่น future ละนะครับ คุณ short อยู่ใน long นะครับ
อืม
นะครับแล้วมันก็สามารถที่จะลงไปแนวนะครับ สองพันสองร้อยห้าสิบ ก็ถือว่าธรรมดานะครับ
ครับ
ไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับตอนนี้ก็คือ sideway อยู่นะครับ
อืมครับ
บิตคอยน์ก็เหมือนกันนะครับ
บิตคอย
ก็ลองเงินอย่างเดียวลองเงินอย่างเดียวนะครับก็ก็คือคงใครเข้ามานะครับใครถือมาจาก สี่หมื่น เนี่ยมันก็ไม่ต้องไปเทรดอะไรใช่ไหมครับ แต่คนที่เข้ามาเนี่ยนะครับก็ขึ้นมาตรงนี้นะครับอ่าเริ่มลงละลงแล้วก็ดูว่าเอ้ยถ้ามันลงต่ำ zero line เมื่อไหร่นะฮะ อ่ารอบนี้สำคัญนะครับทุกครั้งที่ลงก็จะทำ low ใช่ไหมฮะ แต่ครั้งนี้ถ้าลงแล้วไม่ทำ
ครับ
low นะ อันนี้ดูให้ดีนะครับ ดูให้ดีนะครับในรายละเอียดตรงนั้นถ้าลงแล้วไม่ทำ low อันนี้ลงมาข้างล่างแล้วไม่ทำ low อันนี้ต้องดูให้ดีนะครับ ว่าอาจจะเป็นการ
อืม
long แล้วรอบนี้อาจจะเบรกตรงนี้ขึ้นไปเลยก็ได้นะ
ครับพี่
ไม่เบรกก็ได้นะครับมันเป็น sideway ตามกฎตรงนี้ไม่ได้บอกว่า sideway ได้นานเท่าไหร่ แล้วเขายิ่งเป็นสถาบันเข้ามาเล่นนะครับ เว้นว่าตามระบบก็คือ เนี่ยฮะเห็นไหมครับเนี่ย overbought short oversold long เล่นตามนั้นเองไม่มีอะไรไม่ได้คาดหวังการขึ้นอะไร ไปแรงๆนะ
ครับ
คาดหวังไม่ได้ฮะดูตรงนี้ฮะตรงนี้คาดหวังไม่ได้เลยเห็นไหมฮะตัดสัญญาณลงมาแล้วนะฮะ นะครับคุณอย่างน้อยคุณต้องดู oscillator อันนี้นะฮะมันเริ่มวกกลับ อันนี้ยังครับเพราะฉะนั้นคุณจะลองมาคุณก็ต้องเล่นสั้น นะครับไม่ได้แนะนำให้มาซื้อบิตคอยน์แถวนี้แล้วคิดถือยาวอ่ะมันไม่ใช่เนาะไหมฮะ เบรกขึ้นสามมาก็การซื้อที่สี่หมื่นเนี่ยก็เบรกขึ้นสามมาพอสมควรแล้วนะ ก็ถือว่ามีโอกาสมีโอกาสขาดทุนได้เหมือนกันนะ
ครับพี่
นะครับอ่ะนี่ก็เป็นบิตคอยน์นะครับ
ครับ โอเค
ส่วนหุ้นจีนก็แนะนำไปแล้วนะครับก็มีเสี่ยวหมี่ที่พี่บอกว่ามันก็ดีสุดอะนะฮะ วันนี้ก็ก็ขึ้นมาได้ดีพอสมควรนะครับ
แต่ดูซีครับพี่
ก็เป็นการถือเล่รอบไปนะครับเนี่ย ทูก็เสี่ยวหมี่ก็ราคาใกล้เคียงกันนะ เสี่ยวหมี่ก็เก้าบาทยี่สิบนะครับเราเข้ากันมาตั้งแต่ช่วง
เออ
ถ้าจำไม่ผิดก็เจ็ดบาทแปดบาทนะฮะก็ก็ต้องเลือกตัว selective เหมือนกัน Tencent รู้สึกจะมีสองตัวนะ แล้วก็พวก ซี เอ็น Tech พวกนี้ก็มันก็จะ ไปตามเรื่อยๆหมายถึงว่าคาดการณ์ว่าถ้าหุ้นจีนจะขึ้นนะ
ครับ
นะเพราะฉะนั้นถ้ามันปรับฐานมาก็ก็ซื้อไปนี่ก็ต้องดูเทคนิคเป็น
ครับ
นะครับ
ไอตัวเวียดนาม อี หนึ่งนี่ยังได้อยู่ไหมพี่
ก็ไม่ได้มีปัญหาเลยเลย นะครับ เอาว่าเวียดนามดีกว่าไทยอ่ะ หมายถึงเทียบช็อตต่อช็อตจากเดือนนี้ไปนะฮะ แล้วถ้าเราเทียบไปถึงปลายปีอ่าแล้วเราคิดว่า
ครับ
อ่ะเราจะซื้อ SET Index SET ห้าสิบกลับไปซื้อ วี เอ็น อันเนี้ยมันคือเวียดนามสามสิบใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ่าคุณจะได้กำไรจากเวียดนามสามสิบมากกว่าที่ซื้อเซ็ตห้าสิบ
อืม
อ่าเปรียบเทียบแบบเนี้ยเปรียบเทียบแบบเนี้ย คือเวียดนามชัดเจนกว่าทรงกราฟชัดเจนกว่าทรงของพื้นฐานชัดเจนกว่า
อืม ครับ
แล้วก็ไม่ถ้าเวียดนามมีเรื่องอะไรมากกว่าโกงแบงก์ เอส ซี บี อีกนะมากกว่านั้นนะ เวียดนามเจ๊งละอยู่ไม่ได้ละ
ครับ
นะครับเพราะทรงกราฟมันบอกกราฟไม่สามารถขึ้นได้ถ้าไม่มีเงินเข้าไปทำนะ และเงินที่ทำได้ไม่ใช่เงินของนักเก็งกำไรต้องเป็นเงินของนักลงทุนนะ
อืม
ที่จะสร้างทรงกราฟได้เพราะนั้นทรงของเซตบ้านเราทำไมมันถึงไปไม่ได้
ครับ
เพราะมันมีแต่นักเก็งกำไรไง
อืม
ไม่มีใครมาซื้อแล้วถือไม่ไม่มีใครซื้อแล้วถือนะฮะ นะครับ เพราะฉะนั้นมันไปไม่ได้นะฮะเงินของเราก็คือซื้อแบงก์มาเดี๋ยวก็วนออกเพราะว่าต้องไปเล่นน้ำมัน อ่ะเดี๋ยวต้องมาเล่นสื่อสารวนไปวนมาไง
อ่ะ
จริงๆก็คือเอาหุ้นที่มีอยู่แล้วนะวนไปวนมาวนไปวนมาแล้วก็เติมเงินเข้ามาบ้างเอาไหมฮะ
ครับ
พอรู้ว่าฝรั่งไม่มีไม่มีหุ้นขายแรงๆแล้วนะแล้วการ short sell เนี่ยก็
ครับ อืม
ยากที่จะอยู่ดีๆทุบลงไปอะไรเงี้ยนะครับ คือคุณต้อง uptick อ่ะคุณต้องวาง offer ใช่ไหม
อืม
เอออันเนี้ย มันก็ทำให้แค่ไม่ลงเมื่อตลาดไม่ลงตลาดมันนิ่งมันก็ไม่เกิดความกลัวเกิดขึ้นลบสามจุดบวกลบสองจุดสามจุดก็เล่นหุ้นเล็กไงเป็นรายตัว
อืม
ใช่ไหมครับตอนนี้ True ก็มาพี่คาดการณ์ว่าถ้าถามพี่นะไม่มีอะไรหรอก แต่ขึ้นไปได้เรื่อยๆ
อ่ะโอเคสู้ขึ้นไปเรื่อย
เออ ก็ขึ้นไปได้เรื่อยๆนะแต่ขึ้นมาแล้วจะลงทำไมอ่ะ
ๆครับ
ขึ้นแล้วจะลงทำไมลอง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 หลุดแปดบาทสี่สิบเดีย
อืม
ก็ลงไปห้าบาทใหม่อ่ะ
นี่มีพี่ๆเขาบอกว่ามันเป็นเพราะว่า True มีผลกำไรเป็นครั้งแรกเลยครับพี่
ไม่ใช่ผลกำไรครั้งแรกก็ไม่ได้ทำให้ฐานะการเงินอะไรมาดีขึ้นนะ
อืม
นะครับก็แล้วแต่เราจะคิดเราคิดไปแล้วกันว่ามีกำไรเป็นครั้งแรกนะ
ครับ
นะครับ ก็แล้วแต่ใครจะคิดเรื่องอะไรนะแต่ถ้าถามพี่ก็คือว่า
ได้
พี่ไม่คิดอ่ะ พี่ไม่คิดอ่ะนะฮะ นะครับเพียงแต่คุณมีข้อมูลว่าไอ้ตัว New S Curve ใหม่ของเขา คือการปล่อยกู้เนี่ยนะฮะ
ครับ
ไอ้รถมอเตอร์ไซค์อะไรพวกเนี้ยปล่อยรถมอเตอร์ไซค์นี่มัน มันดอกเบี้ยทบมัน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะ
บอกต้องบอกดอกเบี้ยตัวไทยเนี่ย
นะครับ ถ้าเขาแชร์ไอ้รถมอเตอร์ไซค์นี่ไม่ถึงรถมอเตอร์ไซค์รถใหม่นะฮะที่ก็ปล่อยอยู่เนี่ย
นะ ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมครับถ้าถ้าตรงนี้มันเป็นอ่า มันเป็นตัวที่สามารถทำกำไรให้เข้ามาได้เนี่ยอันเนี้ยถือว่าเป็น New S Curve
ครับ
เพราะตัวสื่อสารเนี่ยเป็นตัวที่ เอางี้มันไม่กินทุนแล้วอะ เอาแค่เสมอตัวไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็ต้องมีธุรกิจใหม่เข้ามานะครับธุรกิจเดิมๆที่มาทำเป็นช่องทีวีอะไรมันไม่กำไรหรอกครับถ้าจะกำไรมันก็จะมีเรื่องของการปล่อยกู้เนี่ย
อืม อืมครับพี่
นะครับ อันเนี้ยอันเดียวที่จะมาก็ต้องไปตรวจสอบดูซึ่งเป็นหน้าที่ของนักวิเคราะห์ต้องไปดูว่า
ครับ
เขาเริ่มกำไรจากอะไร
ครับ
ใช่ไหมฮะบริษัทที่มีงบเป็นแสนๆล้านเนี่ยแค่พลิกนิดเดียวนะฮะ แค่พลิกลูกหนี้พลิกอะไรนิดเดียวนะครับ
อืม
พลิกแค่ทรัพย์สินนิดเดียวนะครับ กำไรก็โตละ แค่พลิกสินค้าคงเหลือนิดเดียวกำไรก็โตแล้วนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นการกำไรพวกเนี้ยมันไม่ได้เป็นการยืนยันนะที่มีการยืนยันก็คือว่า พี่ว่าเขาเล่นจริงนะรอบนี้
ครับ อืม
เอางี้พี่กำลังบอกว่าคุณอย่าไปคิดว่าเรื่องอะไรเพราะนั้นมันทำเป็นเหตุให้คุณติดหุ้นมาโดยตลอดว่าเรื่องอะไร
มีก็ถือ
แล้วถ้าเรื่องนั้นมันมันออกมาตรงกับที่คุณคิดจริงๆไม่ถือว่าเขาบอก
ไม่ต้องไปหาสาเหตุ
คุณก็จะมั่นใจว่ากูเก่งนะฮะ เขาเรียกติดสตอรี่มีผลทำให้ติดหุ้น
อืม
มีผลทำให้การตัดสินใจ stop loss มันหายไป เพราะคุณไปติดว่ามันดีนะฮะ
ครับ อืม
เทียบฐานะกับ Advance ไหม ลองเทียบกันไหม
โอ้
เทียบกันไม่ได้ไง แต่ถามว่าเล่น
ครับ
Advance ก็เล่น True อะไรกำไรมากกว่ากันในแต่ละรอบเล่น True คนละเรื่องเลยเห็นไหมฮะ ห้าบาทขายแปดบาทเนี่ยรอบนี้ก็ห้าบาทก็มาขายแปดบาทเก้าบาทยังไง
เออ
นะครับ
เยอะกว่า
โอ้แล้วตรงนี้จุด พี่คิดว่าเป็นจุดเบรกของปัจจัยพื้นฐานด้วยนะ คือพี่ไม่อยากรู้เรื่องอะไรแต่เป็นจุดเบรกเลยถ้าเบรกตรงนี้ขึ้นไปได้
ครับ
นะครับอ่าแล้วตามดูต่อไปนะครับสรุปว่าทูคนขึ้นต่อไป ห้ามงอแงห้ามหลุดแปดบาทสี่สิบห้ามงอแง
<laughs>
แค่นั้นเอง
ชอบคำนี้ชอบคำนี้อย่างมางอแงนะ
ใช่คุณคุณลองใช้วิธีของพี่ใหม่คุณอย่าไปตามว่าเรื่องอะไรคุณจะไปหาข่าวว่าคุณไม่มีทางรู้จริงๆว่ามันเรื่องอะไร
ครับ
นะครับแล้วกำไรมันถามว่า อ่ะมันกำไรปีเจ็ดร้อยล้านเพิ่งครั้งแรกนะแล้วมันจะกำไรเป็นหมื่นล้านสี่หมื่นล้านได้ไหม นะฮะ
อืม
ในขณะที่หนี้เท่าไหร่ทรัพย์สินเท่าไหร่ไปดู
อืม
ทุนมีเท่าไหร่
ครับ
ไปดูนะฮะเมื่อไหร่จะใช้หนี้หมด
อืม อืม
ความเสี่ยงสูงขนาดไหนฮะ
ครับ
เข้าใจปะ อย่าคิดเยอะ
<laughs> ได้ครับพี่
โอเคครับ
ครับพี่ขอบพระคุณนะครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ขอบ